สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนักไตรทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมโก้นะครับ เราจะพาไปดูจักรยานคันหนึ่งที่เขาเรียกว่า สุดมากๆในหมู่นักไตรใครเห็นก็ว่าชอบใครเห็นก็ว่าโดนนะฮะแต่ว่าคันนี้ไม่เหมือนใครแน่นอนครับเพราะว่าด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเจ้าของนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่ารถคันนี้มันสุดขนาดไหนนะครับจะไปดูกันเลย และนี่ก็คือเจ้า PX Series นะครับคันนี้เดิมทีเป็นสีดำนะครับดำขาว คันนี้ได้ผ่านการ wrap สติกเกอร์มาเป็นสีขาวดำทองนะครับ เรามาดูกันว่าคันนี้ได้เปลี่ยนอะไรไปจากเดิมมั่งหรือว่าอะไรที่เหมือนเดิมนะครับมันสุดขนาดไหนมีอะไรซ่อนอยู่ข้างใน เรามาดูกันครับ อันดับแรกเลยนี่เราดูที่คอรถนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตัว pad ชิ้นนี้นะครับเป็น 51 Speed Shop นะครับตัวนี้ได้ผ่านการเปลี่ยนมาจากของเดิมที่เป็น Cervelo นะครับ แล้วก็ตัว extension bar ที่เป็น carbon fiber จาก 51 Speed Shop ครับตัวนี้ฮะ นี่ แล้วก็อีกอย่างครับเมื่อความเร็วสูงๆเราอยากจะกินน้ำเราไม่อยากปล่อยมือแน่นอนนะตัวนี้ก็คือ front hydration ของ X-Lab นะครับตัวนี้ตัว plate นี่จะเป็น carbon fiber แล้วก็ตัวขากระติกชิ้นนี้เป็น carbon fiber เช่นกันครับ กระติกตัวนี้นะครับเก็บน้ำไว้แล้วก็เราไม่ต้องปล่อยมือนะครับเพียงแค่เรา นี่นะครับปุ๊บเราก็กินน้ำได้เลยนี่ในความเร็วสูงๆนะฮะ ตัวนี้จะเป็นชุดเกียร์ DURA ACE Di2 นะครับสองอันนี้ก็คือ shifter เป็นกดไฟฟ้านะครับแล้วก็ชิ้นนี้ก็คือ มือเบรกนะครับ DURA ACE นะครับจะเป็น Di2 เช่นกันชิ้นนี้จะมีสวิตช์อยู่ด้วยนี่นะครับสองข้างเลยนี่นะฮะ นี่อันนี้รับสติกเกอร์มา Cervelo สีทองข้างหน้าโอ้ดูดุมาก นี่นะครับ ตัวล้อก็ผ่านการรับสติกเกอร์มาเช่นกันครับนี่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ชุดเบรกนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับจะเป็น DURA ACE นะครับ ตัวคาลิเปอร์จะเป็นน้ำมันครับเป็น full hydraulic ทั้งหมดเลยใบดิสนี่ก็จะเป็น DURA ACE เช่นกันนะครับ แล้วก็มาดูด้านเบาะนะครับเบาะนี้จะเป็นเบาะโปรนะครับตัว TT นะครับ Fuel แล้วก็ เจ๋งที่สุดเลยครับตัวกระติกน้ำเนี่ยครับตัวล็อกกระติกน้ำด้านหลังเลยเห็นไหมครับ ตัวหลักอานี้แล้วก็เขาจะ built-in ตัวล็อกกระติกมาให้เลยเนี่ยครับเราเอาขากระติกอันนี้มาใส่ปุ๊บนี่นะครับจะดูหล่อมากเห็นไหมฮะ แล้วก็เรามาดูสิ่งต่อไปครับอันนี้คือขาจาน ขาจานนี้เป็น ROTOR ALDHU นะครับ สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมและปรับแต่งเพิ่มเติมนั่นก็คือ power meter ที่ใส่เข้ามานะครับ เป็นของ Power 2 Max ตัวนี้นะครับ ใบจานเป็นคาร์บอน ไทเทเนียมนี่นะครับ เห็นไหมหล่อมากเลยเป็นคาร์บอนไทเทเนียมนะฮะ ตัวน็อตจะเป็นน็อตของโรเตอร์นะครับนี่ แล้วก็บันได เป็น DURA ACE นะครับ สับจานเป็น DURA ACE Di2 เห็นไหมครับ ตีนผีเป็น DURA ACE Di2 เช่นกันครับ และสิ่งที่มีเพิ่มเติมนอกจากตีนผี DURA ACE Di2 นี้คือ CERAMICSPEED Oversize Pulley ตัวนี้ นี่นะครับทั้งใหญ่มากเลยแล้วก็ลื่นมาก แล้วก็ในส่วนของโซ่และเฟืองนะครับ นี่ลูกค้าจะใช้เป็นโซ่ DURA ACE และเฟือง DURA ACE นะครับ ขนาด 11 25 นะครับ ซิ่งมากๆ ตัวล้อจะเป็น Super9 Limited นะครับ ตัวนี้นะฮะ ผ่านการ wrap สติกเกอร์เป็นสีทอง Limited ขึ้นไปอีก นี่ และยางจะเป็น Vittoria Corsa Speed นะครับ แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าเร็วแน่นอนนะฮะ คันนี้ ล้อหน้าจะเป็น 808 นะครับ นี่เห็นไหมฮะ และสิ่งที่แอบอยู่ด้านในนะครับ หลายๆ คนอาจจะมองไม่เห็นถ้าไม่มองใกล้ๆ นั่นก็คือ CERAMICSPEED ตัวกระโหลกนั่นเองครับ กระโหลก CERAMICSPEED นะครับ สุดยอดมากๆแอบอยู่ข้างในนี่นะครับ ความลื่นที่แอบแฝงนะฮะ เป็นไงล่ะครับนี่ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับ เห็นแล้วใช่ไหมว่าคันนี้มันสุดขนาดไหน โห ผมประกอบผมยังชอบเลยครับ จริงๆ มันหล่อมาก ด้วยความเป็นเอกลักษณ์ของลูกค้าครับ ลูกค้าสั่ง custom เองเลยว่าจะเลือกอะไรชิ้นไหน อย่างไร สีอะไรนะครับ ความเป็นตัวเองที่เราเลือกเองนะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับ ที่สนใจจะทำจักรยานแบบนี้ไม่จำกัดแบรนด์นะครับ อยากที่ให้มันเป็นตัวของตัวเอง เป็นของเรามากที่สุด มีของเราคนเดียว นี่ครับ ยินดีให้คำปรึกษาทาง Trihub นะครับ ติดต่อกับเราได้ทาง www.trihub.store หรือว่า Facebook Trihub นะครับ จะ add ไลน์ก็ได้ครับ Line @trihub นะครับผมสำหรับวันนี้ผมโก้ลาไปก่อน สวัสดีครับ